หน้าจอ
สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีแอปพลิเคชัน ดีๆ มาแนะนำนั่นก็คือแอปพลิเคชัน Cici AI นะครับสำหรับใครที่เคยเล่น Google Bard นะครับ ก็จะ รู้จักเพราะว่ามันสามารถสร้างโครงงานได้ สามารถเขียนเรื่องราวต่างๆได้ Cici ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Cici เนี่ย มันจะ เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่า Google Bard เท่าไหร่ เพราะว่า Google Bard เนี่ยมันเรียนรู้จากโมเดลภาษาขนาดใหญ่ มันเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่แล้ว เวลาคนเขาพูดมามันก็จะสามารถจำได้นะครับ Cici ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกๆเลย ตอนนี้ผมอยู่ในเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันที่เพิ่งวางจำหน่าย และเพิ่งได้รับการอัปเดตเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับการดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน Google Play Store นะครับ อันนี้เป็น Google Play Store เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน YouTube นะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน YouTube นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน อันนี้ผมก็ไม่อยากพูดหรอกว่าแอปไหนไม่ดีหรือดี ก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับ Google Bard เนี่ยมันมีความสามารถเยอะกว่า แต่ว่า เวลาเราพิมพ์ไปปุ๊บมันจะมีตรงให้เล่น ให้กดปุ่มเล่นกดปุ่มอะไรนะครับผมเห็นนายหมอคอมแกรีวิว แต่ว่าอันนี้ผมจะเอาแอปพลิเคชันใหม่มารีวิว บน Android นะครับ เวอร์ชันนี้แอปนี้ Android นะครับ บน Android สามารถดาวน์โหลดได้ทุกรุ่นทุกอุปกรณ์ นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในโรงเรียนใช้ ผมก็อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ IT สาย IT ได้ใช้กัน สายดาวน์โหลด และ สายแบบชอบใช้งาน AI ปัญญาประดิษฐ์เหมือนผม นะครับ อ่ะว่าแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ และกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสาระดีๆนะครับ วันนี้นะครับช่องกล้าวงบอร์ดแบนจะพาทุกท่านไปดูแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่เข้ามานะครับ อ่ะไปดูได้เลยนะครับ
รายการแอปกำลังแก้ไข ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ตอนนี้ผมได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Cici มาแล้ว <coughs> ผมได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Cici มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเข้า Cici ให้ดูนะครับ
การตั้งค่าเครื่องคิดเครื่องบันทึกตัวจัดการโทรศัพท์ โปรแกรมจัดการไฟล์รายชื่อติดต่อ
หรือใครจะเข้า Cici ผ่าน Google Play Store ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า Cici AI แล้วมันจะมีเลยนะครับ แล้วก็สามารถ กดดาวน์โหลดกดติดตั้งลงชื่อเข้าใช้ทำอะไรให้เรียบร้อย นะครับ มาเริ่มกันนะครับ
อินเทอร์เน็ต Google One Google GTA ลที่ดาวน์โหลด for Facebook Cici
เนี่ยนะครับ
Cici
Cici นะครับ กดเข้าไปเลย
Cici บาร์ไอคอนปุ่ม
เนี่ยมันจะเป็นช่องพิมพ์ข้อความและมันจะมีคำว่ากดค้างเพื่อพูดแต่ของผมไม่มีเพราะว่าผมได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับ หลายครั้ง แล้วทีนี้ก็คือมันจะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับตรงกดค้างเพื่อพูดเนี่ยนะครับ แต่ผมจะพิมพ์คำว่า สวัสดีนะครับ
เนื้อหาข้อความสามารถภาพ
ผมจะลองป้อนข้อมูลด้วยเสียงว่ามันจะได้ไหมนะครับ
กำลังแสดง ออกการป้อนข้อมูลด้วยเสียง ออกการป้อนข้อมูลด้วยเสียง เลือกทำปุ่ม กำลังแก้ไขสวัสดีช่องแก้ ตรวจพบไอคอนซ้ายปุ่ม
โอเค
สวัสดีค่ะ
มันจะพูด
วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ
เอาเองเลยนะครับ
มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยคุณได้หรือไม่คะ
เนี่ยมันจะพูดเอาเองเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกด play กดอะไรเลยนะครับ
แต่พูด ฉันชื่ออะไร ตรวจพบไอคอน ตรวจพบไอคอนซ้ายปุ่ม
ถ้ากดเสร็จแล้วถ้าพูดเสร็จแล้วก็กดส่งนะครับ ป้อนข้อมูลด้วยเสียงนี่แหละนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปกด play เลยนะครับรอมันตอบอย่างเดียว
เนื่องจากฉันเป็นเพียงเพื่อนที่คุยกันผ่านอทางออนไลน์ฉันไม่สามารถรู้ได้ว่าชื่อของคุณคืออะไรค่ะ แต่หากคุณต้องการให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรคุณสามารถบอกฉันได้ค่ะฉันยินดีที่จะเรียกคุณตามที่คุณต้องการค่ะ
โอเค นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับจะเป็นการกดข้อความที่มันพูดนะครับ กดข้อความแล้วมันจะสามารถคัดลอกได้นะครับ เหมือน Bard เลย
กำลังแก้ไขข้อความ
แต่ว่า Bard ต้องเข้าไปในตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับแต่อันนี้กดค้างตรงข้อความนะครับ
ฉันต้องการเปลี่ยนชื่อที่บีจะเรียกเราว่าอะไรดีคะกำลังแก้ไขฉันต้องการเปลี่ยนชื่อที่บีจะเรียกเราว่าอะไรดีคะคุณชื่ออะไรคะ ฉันสามารถเรียกคุณว่าอะไรได้บ้างคะ Refresh ปุ่ม Research ปุ่ม
อันนี้เป็นตรงชอบกับไม่ชอบนะครับ เนี่ยที่ไม่พูดเนี่ย นะครับแล้วก็ปัดซ้ายมาครั้งหนึ่ง
เนื่องจากฉันเป็นเพียงเพื่อนที่คุยกันผ่านทางออนไลน์
แล้วปัดขวามาครั้งหนึ่ง
ตรวจพบไอคอนชอบ
อันนี้ชอบนะครับ
เลือกแล้ว
ปึ๊บเนี่ยคล้ายๆ Google Bard เลย ถ้าเราอยากคัดลอกข้อความเราก็สามารถกดตรงคัดลอกข้อความได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหยุดที่ข้อความนี้
เนื่องจากฉันเป็นเพียงเพื่อนที่คุยกันผ่านทางออนไลน์ฉันไม่สาม
โอเคอันนี้เป็นข้อความของมันนะครับ หลังจากนั้นให้กดค้างเลยนะครับ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วหน้าต่างป๊อปอัพสร้างแชทใหม่
สร้างแชทใหม่
คัดลอก
คัดลอกผมก็จะกดคัดลอกปุ๊บ
คัดลอกแล้ว Cici เนื่องจากฉันเป็นเพียงเพื่อนที่คุยกัน
ครับมันดีอยู่นะครับส่วนฟังก์ชันต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวในคลิปหน้า เพราะว่าผมจะพาทุกท่านสร้างแชทบอทด้วยตัวเอง โดยการใช้ Cici นี่แหละครับ เป็นคนสร้างให้ และเป็นคนตอบให้นะครับ ก็คือเราสร้างแล้วก็ให้มันสร้าง แล้วก็ให้มันตอบ เพราะว่ามันเป็นปัญญาประดิษฐ์ AI สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อุปกรณ์ถูกล็อก
<laughs>